สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่กับโยโว๊ยกับ
ปันปันอีกแล้วนะคะ
วันนี้เราจะพามาเที่ยวสวนสัตว์ลบ
ที่สวนสัตว์ลพบุรีนะคะ
ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันแล้วกันว่าณปัจจุบันตอนนี้สวนสัตว์ลพบุรีมีอะไรกันบ้างใช่ไหมปันปัน
ใช่ค่ะ
ไปดูกันเลย
Let's go ไปค่ะ
เข้ามาบรรยากาศยังร่มรื่นเหมือนเดิมนะครับ ก็สวนสัตว์ลพบุรีก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ผมยังเด็กๆนะครับ ก็เราไปดูกันแล้วกัน อันนี้เป็นบริเวณที่บ่อน้ำนะครับ ก็สระน้ำมีปั่นเรือเล่นกันนะครับ ก็อันนี้นะครับ ปันปันมาดู มีอะไรบ้าง วันนี้ปันปันจะมาหาใคร
จะมาหาสมถุยค่ะ
จะมาหาสมถุยนะครับ หรือโคนี่นะครับ โคอี้ ที่ปันปันตามอยู่กีวี
กีวี
ไปดูกันว่าสวนสัตว์ลพบุรีมีอะไรบ้าง ไปชมกันละกัน บรรยากาศร่มรื่นนะ บริเวณแถวนี้นะครับ พายเรือกันอะปัน ปั่นเรือปะ
ไม่รู้อะไร
กลัวน้ำ
กลัวตก เป็ด
นะครับ ก็ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงกันก็ลองมาเที่ยวนะครับ
ขอบตาดำ
ในจังหวัดลพบุรีนะว่าอันนี้เรามีสวนสัตว์เนาะก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ก่อนอื่นมาปันมาเข้ากินไอติมก่อนเลยใช่ไหมกินไอศกรีมอ่ะปันปันไอศกรีม กินไอศกรีมนะครับ ด้านในนะครับจะเป็นการแสดงของลิงอุรังอุตังนะครับ ก็ตอนนี้พอดีนะครับจะเที่ยงพอดีเนาะพอดีมีการแสดงของลิงอุรังอุตังนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันละกันนะครับสำหรับการแสดงของลิงอุรังอุตังนะครับ ก็เมื่อก่อนนี้จะเป็นไม้กระซูซูนะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ใดนะครับ
ผู้ใด
ลองไปชม
ผู้ใดพี่บ่าวเหรอพี่บ่าว
ผู้ใดผู้ใดผู้ใด ผู้ใด
อร่อยมากค่ะ
มีเพลงด้วย ทันไหมเนี่ย คนเยอะอยู่นะครับวันนี้
รีบๆเดินค่ะรีบๆเดิน ถ้าเกิดไม่ทันก็ไม่ต้องนั่นค่ะ ก็ยืนดูเลย
มีอาหารแพะนะครับ แกะ แพะ มีแกะมีแพะนะครับ เย็นสบายนะครับ อากาศมันค่อนข้างร่มรื่นอ่ะ เราไปดูกันแล้วกันว่าข้างบนเขามีอะไร
เดี๋ยวจะทิ้งโอ้โห
อ๋อ
มาแสดงกันเถอะ
ลิงอุรังอุตังครับ
เออ เอามา
ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง จักรยานขี่เองไม่ดีใครมาหน้าไปทางเดินของใครของมันและฉัน
เอามาชื่อสิงโตมา
ครับกันตอนนี้กำลังทำการแสดงอยู่ครับกับอุรังอุตังเนาะ อ่ะ
มา come on come on เห็นไหม มั่งมีสีสุขสิ้นทีสุดีสิ้นที่พอชาเชิญ Come on come on come on อ่ะสิงโตออกแดดด้วย เอาไป ก็เดินบนดำขอคารวะและอวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกท่านขอคารวะครั้งที่หนึ่งจังละ ไม่ต้องหาสิงโตเสียหลัก สนใจข้างหลัง เพื่อนข้างหลัง ขอจังหวะช่วย ขึ้นแท่นเลยครับ ครับชอบ ผู้ น้องมันแบบสิงโตด้านหลังก็มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับขอโทษนิดนึงนะ อยากจะออกมาเล่นด้วยอยากแสดงด้วย
ปันปันโคอี้ป่ะน่ะ โคอี้อ่ะ
ไม่ใช่
มาแสดงก่อนครับทายาทของไม้เองฮะพร้อมเชิญพบกับน้องโควี่นะครับเชิญเลยครับ มาเลยครับโควี่
โควีปั่นจักรยานมาแล้ว
ครับสำหรับผู้ชมทุกท่านที่อยากจะสัมผัสกับไม้จับมืออุ้มหรือ ถ่ายภาพกับลิงดารา
ความฝัน
ท่านผู้ชมครับ
เป็น
น่าเสียดายหนังน้องโควี่ไม่ได้ออกฉายที่เมืองไทยตอนนี้ไปสู่หลายประเทศนะครับประเทศนอกทีเดียวเลยนะฮะ ก็แล้วแต่ท่านที่อยากจะมีน้ำใจนะเป็นค่านมของน้องโควี่นะฮะก็เชิญมาใส่ตู้ให้กับน้องโควี่เลยครับเชิญได้เลยครับ
ไม่มาก ไป
เดี๋ยว
หามัน
กินให้หมดแล้วเดี๋ยว
รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจความงาม ทินทางก่อนทางพันไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายได้
ปั่นมาแล้ว มาหาหนูแล้วถึงที่เลยคนนี้
ไว้ ไป บอกมา โอกาสของ
ก็ให้ลูก
ครับขอได้เชิญฮะสำหรับท่านที่อยากจะถ่ายภาพคู่กับน้องโควี่หรือสัมผัสกับไม้จับมือ
ลูกจะให้กับโควี่
หรือท่านที่ อยากจะเล่นน้ำใจเป็นค่านมหรือค่าอาหารน้องลิงเนี่ยก็เชิญนะใส่ตู้
โควี่มาแล้วนะ
บริจาคให้น้องโควี่นะ
เออตู้โควี่อยู่นะ
ท่านที่มีน้อยใส่น้อยนะท่านที่มีมากก็ใส่มากก็แล้วแต่ท่านที่อยากจะมีน้ำใจนะฮะ
ไป คนเรา มันเลือกเกิดเอง้ไม่ได้
มาแล วโควี่กำลังจะมาแล้ว
แต่เรา
ปันปันเย่หายคิดถึง
ได้จะเป็นเช่นไร
ใช่ไหม
เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัว
ปันปันเตรียมรับโควี่แล้ว
เอง ชีวิต
มีรถไฟด้วยนะครับดูรถไฟด้วยนะ นั่งรถไฟเล่นด้วยก็ได้นะครับโควี่มาแล้วนะ ปั่นจักรยานมาแล้ว
ใกล้ๆกันนะครับ
จะถ่ายรูปกับโควี่กันหน่อยเร็ว ใช่หย่อนในตะกร้าโควี่ เอาเลยเอาแล้วจับโควี่ด้วยนะ ได้ใกล้ๆแล้วอ่ะ ถ่ายรูปคู่หน่อยอ่ะปันปันนะถ่ายรูปคู่หน่อยอ่ะ
ครับขอขอบคุณนะท่านที่ยื่นน้ำใจให้กับน้องโควี่นะฮะ
โอเค อ่า นี่เราได้เจอโควี่แล้วนะใช่ไหมปันปัน ได้เจอโควี่แล้วนอก หลังจากที่คิดถึงกันมานานวันนี้ได้สัมผัสตัวด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กนะครับ สองคนนี้โควี่กับปันปัน <laughs> มาดูตั้งแต่โควี่ยังเล็กๆเลยใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้าไปใกล้ๆน้องไหม เอาไปเข้าใกล้ๆน้องมาแล้วน้องไปแล้ว ไม่เข้าไปเหรอ ไม่เข้าไปใกล้น้องเหรอ มันเดินวันนี้ได้เห็นข้างนอกแล้ว
มาเล่นเลยมาเลย เดี๋ยวกินเสร็จ เราจะลงละ มาพี่เอานั่นมา เอารถจักรยานลงมา
แล้วนะคะ ไปแล้ว
อันนี้คือนกกระจอกเทศนะครับ โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลยอันนี้ใกล้ๆแล้วนะ ใกล้มาก ชบา กระจอกเทศชื่อชบา อันนี้อะไรนะปันปัน
หมูเรื่อง
หมูเด้ง หมูเด้งก็มีนะ โควี่ไม่อยู่นะครับอันนี้ที่ประจำของโควี่แต่โควี่วันนี้ไป แสดงตัวแล้ว
ใช่ค่ะ <coughs> ไปพบกับแม่โควี่หน่อยไหม
แม่โควี่ก็อยู่ในสวนเมื่อกี้เนี้ยแสดงอยู่
ใช่ อุ้ย
เราเข้าไปดู
มันดูมันห้อยดิพ่อ
ลิง
มัน
มีกวางวันนี้ก็ทำทาสีใหม่นะ ทำใหม่ให้ดูดีเลยดูกวางดิ กวางเต็มเลยเนาะเขาคิดว่ามา ที่ให้อาหารกวางนะครับ กดปันปันให้อาหารกวางเลย ให้
อุ้ย ตรงนี้มันมีแผลด้วย
เขาตัดเขาออก
มันตัดจนเลือดเลยเหรอ
กวางนะครับ
มันตัดจนเลือดเลยอะแม่ดูดิเลือด ดูดิพ่อเลือดเลย
มีกวางนะครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไป กวาง นี่ไม่มีเสือแล้วนะที่นี่นะครับ มีกวาง
เราไม่รู้ว่าเสือมันมีหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไปดูเสือกันนะคะ
ไม่มีแล้วเสือ
ไปดูเสืออ๋อ มีเสือไหม
นะครับ อยู่ข้างในนะ กำลังหอบแฮกๆเลยอ่ะ น่าจะร้อนนะ น้ำไม่มีด้วย อากาศร้อนนะครับหมีกำลังหลบอยู่ โอเค อันนี้คืออะไรหมีควายนะครับ
มีน้ำ
อ๋อน้ำอยู่ฝั่งนั้นนะครับเขาไม่ได้ออกมาเนาะ นี่เขาหลบอยู่ เหมือนดุกดิกเลย ครับ เราไปดูต่อไป
มาเที่ยวสวนสัตว์ลพบุรีกันให้เยอะๆนะคะ
ก็วันนี้ปันปันกับโยโว๊ย
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บาย
อย่าลืมกดไลค์
บายอันนั้นไม้เนาะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยครับครับ
บาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับโยโว๊ยกับปันปันด้วยนะครับถ้าอยากไปให้เราไปเที่ยวที่ไหนนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันนะครับก็ฝากคลิปนี้ด้วยดูกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปันปันกับโยโว๊ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ
คนไปดูไปเที่ยว ถูกต้องค่ะ บ๊ายบาย
บาย